เมนูอาหารจีน บักกุ๊ดเต๋ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือปาท่องโก๋อร่อยมากๆ ค่ะ มาเข้าครัวกับอาม่าพร้อมๆ กันเลยค่ะ หม้อนี้จะมีทั้งคากิ หัวใจหมู ไส้หมู และซี่โครงหมูค่ะ อาม่าจะนำไปลวกเตรียมไว้ก่อนแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปได้เลยค่ะ เครื่องตุ๋นซุปบักกุ๊ดเต๋ใส่ลงไปในถุง ตามด้วยขิง รากผักชี กระเทียมค่ะ เห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้แล้ว พริกไทยทุบหยาบๆ นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีสีสวยน่าทานค่ะ และก็ซุปก้อนค่ะ ปิดฝาตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงกว่านะคะ จากนั้นเราก็จะนำเก๋ากี้และลำไยอบแห้งใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยฟองเต้าหู้ค่ะ ปิดฝาตุ๋นต่อไปอีกสักพักนะคะ จนกว่าฟองเต้าหู้จะนิ่ม ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำเห็ดเข็มทองใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ บักกุ๊ดเต๋ สรรพคุณช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี บำรุงกำลัง เป็นแกงแบบจีนฮกเกี้ยนและจีนแต้จิ๋ว นิยมรับประทานในมาเลเซีย ไต้หวัน สิงคโปร์ จีน ทานคู่กับปาท่องโก๋ ข้าวสวยร้อนๆ หรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ เมนูอร่อย เพื่อนๆ ลองนำไปทำทานที่บ้านได้เลยค่ะ